ยินดีต้อนรับสู่ Inspired Voices เสียงที่ปลุกหัวใจให้ตื่นรู้เรื่องเงิน ชีวิต และศรัทธาในแสงทางของอิสลาม
สลามอะลัยกุมทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องเงินในชีวิตจริง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมากสำหรับคนทำงานทุกคน นั่นก็คือ ความสำคัญของความรู้ทางการเงิน เคยสังเกตไหมครับ ว่าบางคนทำงานมานาน รายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับไม่มีเงินเก็บ ยังผ่อนบัตรเครดิตอยู่ ยังต้องยืมเงินปลายเดือน บางคนถึงขั้นต้องกู้เงินเพื่ออยู่รอดเดือนต่อเดือน ทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้ขี้เกียจเลย และไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอะไร เหตุผลหลักๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ขยัน แต่เพราะเขาไม่มีความรู้ทางการเงิน หรือไม่เคยได้รับโอกาสในการเรียนรู้เรื่องนี้อย่างจริงจัง ในระบบการศึกษาของเราวันนี้ เราเรียนศาสนา ทุกวิชา เรียนคณิตศาสตร์ เรียนประวัติศาสตร์ เรียนชีวะ แต่ไม่มีใครสอนเราเรื่องการวางแผนการเงิน ไม่มีวิชาที่สอนว่า เงินเดือนออกหรือได้เงินมาควรแบ่งเก็บเท่าไหร่ หรือถ้าจะลงทุนควรเริ่มจากตรงไหน ผลก็คือ เราทำงาน รับเงินเดือน แล้วใช้หมด เราทำงานรับค่าจ้าง แล้วใช้หมด โดยไม่มีระบบ ไม่มีเป้าหมาย และไม่มีอนาคต การมีความรู้ทางการเงินไม่ได้หมายถึงต้องเป็นนักบัญชี หรือเข้าใจกราฟหุ้นระดับโลก แต่มันคือทักษะพื้นฐานของทุกคนที่มีรายได้ เพราะทันทีที่คุณมีรายได้ คุณกำลังอยู่ในเกมการเงินแล้ว ตั้งแต่คุณตื่นนอนเช้า คุณก็ต้องพบกับเงินเลยทันที และทุกวัน และทุกคน ตั้งแต่ตัวคุณเอง ครอบครัว และลูกคำถามก็คือ คุณเล่นเกมนี้เป็นหรือยัง ความรู้ทางการเงินจะช่วยให้คุณวางแผนรายจ่ายให้สมดุล จัดการหนี้สินอย่างฉลาด เริ่มออมได้แม้มีรายได้ไม่มาก และเริ่มลงทุนอย่างมีเป้าหมาย ยิ่งคุณรู้เร็ว ยิ่งเริ่มต้นได้เร็ว และยิ่งมีโอกาสสร้างอิสรภาพทางการเงินเร็วขึ้น ขอแนะนำให้ทุกคนเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แค่ลองจดรายรับรายจ่าย1สัปดาห์ ลองอ่านบทความเรื่องการออมเงินวันละ1หน้า หรือหาพอดแคสต์แบบนี้ฟังวันละ5นาที คุณจะตกใจว่าแค่เปลี่ยนนิดเดียว พลังของความรู้จะพาชีวิตเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหน และจำไว้อย่างหนึ่งครับ ว่าเงินที่คุณเก็บไว้ได้สำคัญกว่าเงินที่คุณหาได้เยอะ เพราะไม่ว่าคุณจะมีรายได้แค่ไหน ถ้าคุณจัดการไม่เป็น ก็ไม่มีวันพอ ทุกคนเคยได้ยินคนที่มีรายรับ 250,000 บาทต่อเดือน แต่ติดลบทุกเดือนไหม คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นจริงในสังคมบ้านเรา เป็นเพราะไม่มีความรู้แปลนจัดการเงิน หวังว่าตอนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะพาทุกคนไปสู่ชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่งในแบบที่คุณเลือกได้เอง ตามหลักการอิสลามที่แท้จริงครับ แล้วเจอกันในตอนถัดไป ที่เราจะมาคุยกันเรื่องหนี้ดี versus หนี้เสีย ว่าคุณควรมีหนี้ประเภทไหนบ้างในชีวิต ปิดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดความรู้การเงินดีๆ ใน EP ต่อไป วัลลอฮุอาลัมบิสวาบ อัสสลามุอะลัยกุม
ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม Inspired Voices ไว้นะครับ